สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Big Boss What the Fuck กับเกม FIFA 22 กับเซซ่าเปาโลเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม เอฟ เอ ครับอีกหนึ่งครั้งนะครับผมอยู่ในรอบ ห้า นะ ซึ่งรอบ ห้า ตรงนี้เนี่ยอยู่ในรอบทั้งหมด สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับแต่ว่ามันมีนัดบิ๊กแมตช์ก็คือเราเนี่ยแหละฮะที่จะต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกว่าเพื่อนรักร่วมเมืองนะครับผมที่โรงละครแห่งความฝันโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเองฮะเอาเลยครับผมใน เอฟ เอ ครับรอบ ห้า เนี่ยแมนยูก็จะได้เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนลิเวอร์พูลก็เจอลีดยูไนเต็ดนะครับผมวัตฟอร์ดเจอเลสเตอร์เบอร์มิงแฮมซิตี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับหน้าหนึ่งก็จะเป็นวูฟเจอ คิว พี อาร์ ลูตันทาวน์เจอแบ็กพูลนะครับนอริชเจอฟูลแลมและสเปอร์เจอเชลซีเป็นลอนดอนดาร์บี้อีกแล้วครับผมโอ้โห สภาพความพร้อมของทีมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเท่าที่เช็คดูนะไม่น่าจะมีใครได้รับบาดเจ็บนะครับผมตอนนี้ morale ของทีมดีมากๆในส่วนของทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับ คนที่เอ่อบาดเจ็บเนี่ยไม่มีเลยนะเรียกว่าฟิตพร้อมกันหมดนะครับพร้อมที่จะลงเล่นกันทั้งหมด สี่สิบห้า คนรวมเด็กดาวรุ่งด้วยนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวดูในส่วนของปฏิทินเล็กน้อยในเดือนนี้เนี่ยนัดสุดท้ายกับแมนยูในเดือนอ่ากุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมพอขึ้นเดือนใหม่ไปเนี่ยเราก็ต้องไปลุยเลกที่สองกับดอร์ทมุนด์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็กลับมาเจอกับอาร์เซนอลและก็ปิดท้ายเดือนอีกแล้วกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกครับโอ้โห และประเด็นคือแมนยูกับเราแข่งจะเอาที่สองกันอยู่นะตอนนี้นะครับ และประเด็นคือเราห่างกับลิเวอร์พูลไม่กี่แต้มเท่านั้นเองนะครับก็ยังมีโอกาสที่ได้แชมป์แน่นอนในฤดูกาลนี้นะ เอาละครับเดินหน้าเลยแล้วกันนะครับอีกสองวันเราจะได้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่าและจะลงในตำแหน่งอะไรหรือว่าตำแหน่งเดิมหรือเปล่าต้องดูก่อนนะครับไป เอาละครับผมในวันนี้นะครับทางด้านของเซซ่าเปาโลได้ลงเป็น false nine อีกครั้งหนึ่งแล้วโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นชุดเดิมเลยนะ ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่ารู้สึกว่าจะเป็นชุดเดิมมาสามเกมติดแล้วนะครับก็จะเป็นโฟเดนเซซ่าและเฟอร์รันตอเรสตรงกลางก็ใช้คู่เดิมเลยคือเควินเดบอยกับเบร์นาโดซิลบาแล้วมีโรดี้เป็น holding หนึ่งคนส่วนเซตกองหลังก็คือเซตนี้เลยคันเซโลดีอาร์สลาปอกแล้วก็มีวอลเกอร์ครับแล้วก็เอเดซอนนะโอ้ไม่เปลี่ยนเลยนะดูความฟิตดิบอกเลยว่าสามนัดติดแล้วนะครับเซตนี้ของเป๊ปนะส่วนแมนยูวันนี้มาระบบ สี่ สอง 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 กับลาฟลังนิกนะก็จะมีทางด้านของดาบิดเดเกอานะครับผมเซตกองหลังก็จะมีลูกชอแม็กควายวารานวานบิซาก้าครับกลางรับสองตัวเนี่ยใช้เป็นเฟร็ดและก็ป๊อกมาครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นแก๊กโปครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าคือใครเป็นนักเตะใหม่หรือเปล่าทางขวาเป็นบูโน่ แฟร์นันเดส และหน้าคู่ถือว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าตัวที่เคยอยู่ไม่อยู่แล้วตอนนี้เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักกับโกเมสไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโกเมสไหนเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าวันนี้ แมนยูของลาฟ กับแมนซิตี้ของเป๊ปใครจะดีกว่ากันครับไป เอาละครับผมมาเลยครับ เกม เอฟ เอ คัพวันนี้ครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบ ห้า ครับ เป็นฟุตบอล คู่ดึกวันนี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ วันนี้แข่งที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ ในสถิติที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะ เล่นบ้านใคร คนนั้นมักจะแพ้ครับ พอไปเล่นบ้านแมนซิตี้เนี่ยแมนซิตี้ก็มักจะแพ้แมนยู ส่วนไปเล่นบ้านแมนยูแมนยูก็มักจะแพ้แมนซิตี้ครับ เรียกว่าเป็นเหมือนแบบแพ้ทางกันนะ เรตติ้งที่ควรทำได้วันนี้คือ เจ็ดจุดห้า ครับ ยิงเข้ากรอบ สาม ครั้งนะครับผมและเลี้ยงสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าน่าสนใจครับในเกมนี้และเกมจะเริ่มแบบรวดเร็วครับ เขี่ยบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ ฟอร์มร้อนแรงจัดนัดที่แล้วเพิ่งแฮตทริกไปเลยเฟอร์รันตอเรสเจอจิ้มไปโอ้โหแล้วมีฟาวล์ด้วยครับ โอ้โห โคดี้กักโปครับโดนใบเหลืองเต็มๆเลยฮะ เอาละครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ เจ้าแห่งคอนเทนต์ครับส่งให้ลูกชอทะยานขึ้นมา กักโปขึ้นไปแม็กไกวร์แทงมาโอ้โหสวยมากที่โกเมส ยกออกไป ลูกชอครับ กักโปอีกทีลูกชอเอล็กซานเดอร์อิซักเปิดเข้ามาเฟร็ดพิงอยู่และ โกเมสส่งเฟร็ดแล้วเรียบร้อยเป็นเฟร็ดครับโอ้โหยิงให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำแบบรวดเร็วเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นนะฮะ ถือว่า ไม่มีความกดดันสักเท่าไหร่ครับเล่นแบบชิลๆเลยนะครับดาหน้าบุกใส่ทีมของเป๊ปและเฟร็ดโอ้โหลูกนี้ถือว่าเชิงดีและเคลื่อนตัวดีมากครับ เอาไม่อยู่ครับตัวเล็กมุดไปได้เรื่อยๆจริงๆครับทางด้านของเฟร็ดครับปลาป๊อกเบียดแล้วไม่ไหวจริงๆแล้วโดนยิงสวนเข้าไปเลยครับ ทางซ้ายไม่ค่อยเติมเท่าไหร่จังหวะนี้ แล้วโฟเดน โฟเดนไปเล่นยากไปหน่อยส่งเข้ามาเควินเดบอยส่งให้เซซ่าเปาโลเซซ่าเปาโลยังไงออกไม่ได้เฟร็ดพัวพันอยู่เล่นง่ายๆครับเอาแล้วไควอลเกอร์เปิดไม่ดีเลยครับ โอ้แล้วสวนขึ้นมาสวยมากบูโน่แฟนเดสแทงขึ้นมาอย่างดุดันแล้วเอลิซเดอร์อิซักด้านบนมีรออยู่กักโปเอเดซอนหลุดขึ้นมาแล้วสองศูนย์โอ้โห วันนี้ ต้องยอมรับแมนยูไนเต็ดครับโอ้โห เล่นดีแบบดีจริงๆนะฮะ ผู้เล่นของแมนซิตี้ดูเหมือนยังตั้งตัวไม่ติดและเกมรุกก็ดูไม่ค่อยกระฉับกระเฉงครับโอ้โห หรือว่าครับจะเป็นนัดแรกที่เราลงให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วแพ้ครับ บาร์นาโดซิลบาเปิดมาสวย แล้ววารานเซซ่าวนกลับไปเซซ่าคืนมา โรดี้เปิดมาสวยแล้วเซซ่าจังหวะนี้ขอซัดเองแล้วเดเกอาปัดโอ้โห เต็มเต็มข้อ ลุคชอครับเปิดเข้ามาด้านในโอ้โหทางนี้แมนยูเต็ดเคลื่อนพลกันดีอเล็กซานเดอร์อีซัก อีซักช้าไปและจะโดนสวนกลับแล้วจังหวะนี้ขอบอลแทงขึ้นมาสวยๆแล้วมาที่เซซ่าเร็วจะจัดเซซ่าเปาโลมาจังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสองหนึ่งไล่ขึ้นมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ทางด้านของแม็กควายตามไม่ทันครับโอ้โหถือว่ามาสักทีครับในก่อนหมดครึ่งแรกของแมนซิตี้ครับ คือแตะปุ๊บรู้ความเร็วเลยครับว่าแม็กควายตามไม่ทันแน่นอนครับ แล้วกดแบบแรงๆจังหวะนี้ เด เค อาร์ ก็ไม่ไม่สามารถช่วยได้แล้ว โอ้ยิงได้ดีมากครับบอลติดไซส์เล็กๆครับ เป็น สองหนึ่ง ไล่ตีขึ้นมาครับ โอ้ถือว่าจุดประกายให้เพื่อนได้ดีครับในเกมนี้ครึ่งหลังอาจจะมันขึ้นครับ แมนยูไนเต็ดครับโดนไล่ขึ้นมาแล้ว แล้วเปิดเข้ามาตอกส้นมาเฟร็ดแล้วโอ้โหเอเดซอนต้องชิปออกมาครับ อันตรายครับโอ้แล้วโดนวาบิสก้า tackle ลงไปฟิลโฟเดนยังม้วนมาได้สวยงามครับ มาที่เซซ่าเปาโลของมาเซซ่าแทงอ้อมไปจังหวะนี้โอ้โหแทงอย่างดุเฟอร์รันตอเรสแต่บอลยาวเหลือเชื่อครับโอ้โห โอ้แล้วหมดครึ่งแรกไปเลยครับสองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นโอ้โหเสียดายเฟอร์รันตอเรสเมื่อกี้มาก เซซ่าพยายามจะบีบวารานแทงขึ้นมาสวยที่กักโปฝากลุกจอแล้วไม่ดีครับจังหวะนี้บานาโดซิลบา ตอกส้นไปสวยงามแล้วขอบอลจังหวะนี้โอ้โหติดวานบิซาก้าเกือบทะลุช่องแล้วจะโดนแมนยูสวนกลับมาที่บูโน่แฟร์นันด์ <laughs> แต่ว่ารูเบนดิอาส เควินเดบอย เปิดมา แล้วเซซ่าเซซ่าไปทางขวาเซซ่าชิปเข้ามาแล้ว วานบิซาก้าครับมงได้สวยจังหวะสองเป็นลาฮิมเซอร์ลิงทำให้ดีแล้วเซซ่าของมาเซซ่ายิงไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหเป็นดาบิดเดเกอาอีกแล้ว และเซเรสเจอบีบบีบอัดเข้ามุมแต่ก็ยังเก็บได้วารัน แปดสิบเจ็ดนาทีแล้วครับถือว่าบีบหัวใจครับแมนยูเต็ดขึ้นนำอยู่ สองหนึ่ง ทิมมาต่อ แล้วมาเซซ่าออกมาด้านขวาสุดเตอร์ลิงส่งต่อไปเซซ่าเซซ่าติดเครื่องแล้ว เซซ่าส่งเข้ามาจังหวะเดียวให้เควินเดบอยเซซ่าออกสายสุดไปจังหวะนี้แทงเข้ามาแล้ววิ่ง หนึ่งสอง เป็นเซซ่าเก็บอีกทีหนึ่งสามนาทีทดครบส่งต่อไปกิริสกิริสโจเล่น สองหนึ่ง อย่างนี้ยากครับแล้วก็เรียบร้อยครับ แมนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองหนึ่ง ครับ โอ้ถือว่าในครึ่งหลังกับครึ่งแรกเหมือนหนังคนละม้วนกันเลยนะคือครึ่งแรกแมนยูแทบจะทำได้ดีเกือบทุกอย่างครับและนำก่อนได้ สองศูนย์ นะ แต่ว่าครึ่งหลังนะครับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ยิงเพิ่มไม่ได้เลยครับ วันนี้เซซ่าเปาโลก็ทำเต็มที่ครับรวมถึงตัวรุกทุกคนนะแต่ว่าต้องยอมพี่เดย์จริงครับโอ้โหเซฟไม่หยุดจริงๆฮะ ก็แพ้ไป สองหนึ่ง ครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราและเป็นนัดแรกที่เราแพ้ด้วยครับ เอาละครับผมเดี๋ยวพาทุกคนมาดูในส่วนของ skill กันหน่อยนะครับเรามีในส่วนของแต้ม skill เนี่ยเหลือประมาณสักสิบสอง skill นะก็อยากจะเพิ่มในส่วนของการ ความแข็งแกร่งนี่เราควรจะเพิ่มไหม physical นะครับ strength เราน้อยไปหน่อยไหมสำหรับการมาเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเรามีแค่หกสิบสามแต้มเองอะถ้าเกิดเราเน้นมากขึ้นนะครับก็จะช่วยให้บวกอีกหกแต้มนะครับก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะบวกเป็นเจ็ดสิบกว่าแต้มนะครับในส่วนของความแข็งแกร่งและก็ในส่วนของ reaction หรือว่าปฏิกิริยาต่างๆเนี่ยเราก็จะเร็วขึ้นนะครับ stamina เราก็จะบวกเพิ่มขึ้นด้วยนะ ถ้าเกิดเราบวกทางซ้ายเนี่ยก็จะเพิ่มค่า aggressive ถ้าเกิดเป็นอันกลางก็จะเพิ่มค่าปฏิกิริยาถ้าขวาสุดก็จะบวก ทั้งหมดสี่อันเลยแต่ว่าบวกเฉลี่ยเฉลี่ยกันอย่างเล็กอย่างน้อยนะน่าสนใจเหมือนกันว่าเราจะไปสายไหนผมว่าความ aggressive เราคงไม่ต้องใช้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นสายแบบเข้าไปแบบบวกแบบดุดันอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าผมว่าเราต้องเน้นปฏิกิริยาแล้วก็ความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งนี่เราต้องใช้อยู่แล้วเพราะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทุกคนดูอย่างเช่นนักเตะตัวเล็กๆอย่างกุนาเกโร่นะเล็กจัดๆแต่เบียดไม่เข้านะครับอารมณ์ประมาณนั้นแหละเราต้องมีความแข็งแกร่งหน่อยและถ้าเกิดเราอัพในส่วนของรูปนกเพิ่มนะครับทุกคนก็จะเป็นเพิ่มค่าปฏิกิริยาครับจัดไป จัดไปและก็จัดไปโอ้โหปฏิกิริยาเราแปดสิบแปดแล้วครับโอ้โหเอาเรื่องจัด อะไรครับผมนัดต่อไปกับฟูลแลมผมอาจจะขอซิมแมตช์นะครับขอพักสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผมว่านัดหน้าเนี่ยเราต้องไปเยือนทางด้านของดอร์ทมุนด์เอ้ยไม่ใช่เยือนสิเล่นในบ้านกับดอร์ทมุนด์ในนัดที่สองนัดนี้ขอพักได้ไหม <laughs> ขอพักจะได้ไหมชุดนี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าชุดเดิมเลยครับเพิ่มเติมคือนักเตะบางคนไม่ฟิตครับโอ้โหเป๊ปถือว่า เลือกใช้นักเตะได้ทรหดมากๆนะ ถ้าเราลองดูนะครับมีคนเดียวที่ได้ rotation คือทางด้านของปีกซ้ายคือทางด้านของราฮิมเซอร์ลิง เป็นการลงมาแทนฟิลโฟเดนนะที่เหลือนี่ก็เซตเดิมหมดเลยนะครับอุ้ยแต่ว่าอย่าลืมไปแบ็คขวาก็เปลี่ยนนะเป็นไรเนอร์นะอ่าถือว่ามีการเปลี่ยนสองคนก็มีการ rotation เล็กๆครับแสดงว่าที่เหลือเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเป็นแกนหลักของทีมเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับส่วนทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เซตเดิมเลยจากนัดที่แล้วที่เจอกันนะครับเป็นระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนะครับมีฮาแลนด์เป็นหน้าเป้าเช่นเดิมครับเอาละเดี๋ยวเราไปลุยกันในนัดที่สองครับชี้ชะตาว่าเราจะได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายหรือเปล่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เอาละครับผมวันนี้แมตช์ชี้ชะตาครับทางด้านของเซซ่าเปาโลครับขึ้นสกอร์ด้านล่างครับสี่ประตูในสามแมตช์ที่ผ่านมาครับโอ้โหถือว่าฟอร์มดีมากครับ นัดที่แล้วก็ยิงไปด้วยครับแต่ก็ไม่สามารถทำให้ทีมกลับมาชนะแมนยูได้ครับเป็นการตีตื้นขึ้นมาเป็น สองหนึ่ง ครับวันนี้ก็ได้กลับมาเล่นในเอติฮัดสเตเดียมอีกหนึ่งครั้งครับในฟุตบอลยุโรปนัดแรกคู่นี้เนี่ยเจอกันค่อนข้างตึงนะฮะถ้าทุกคนจำได้เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ยิงให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำก่อนและตีเสมอโดยเซซ่าเปาโลครับความคาดหวังวันนี้คือ แปดจุดห้า เรตติ้งครับสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอล่าครับแล้วก็เลี้ยงบอล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านให้ได้ครับแล้วก็ครองบอลให้ครบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทีมเราครับต้องการให้ทีมครองบอลให้มากกว่านั่นเองเอาละครับผมเกมกำลังจะเริ่มครับเขี่ยบอลที่บ้านของเราครับเซซ่าเปาโล เควินเดบอยครับนี่ยังเป็นชุดเดิมและชุดใหญ่ของแมนซิตี้ครับ แล้วอาซาครับเก็บมาได้ยกต่อไป แล้วจังหวะนี้เรามาช่วยเก็บได้สวยครับฟรันตอเรสเควินเดบอยเจอจิ้มจากโฟฟาน่าแล้วโฟฟาน่าครับโอ้โห เล่นอย่างดีตั้งแต่นัดที่แล้วครับทางด้านโฟฟาน่าครับ แล้วพยายามจะวิ่งเข้าไปแย่ด้านหลังเบอร์ลิงแฮมยิงไกลแล้วโอ้ยโหเหลือจะชื่อครับเบอร์ลิงแฮม โอแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับโดนขึ้นนำก่อนจากเจ้าหนูเบอร์ลิงแฮมครับยิงใบไม้ร่วงอย่างสวยงามครับ ลูกนี้เนี่ยต้องชมเลยนะ ต้องดูครับต้องดูภาพช้าคือประกบห่างจริงนะแต่จริงโคตรดีครับโอ้โหเข้ามุมแบบ มุมแบบมุมตายลูกนี้ ดูครับเท้าซ้ายไม่รู้ว่าข้างถนัดพี่แกหรือเปล่าแล้วแต่ยิงย้อยแล้วเข้าไปเลยครับ โอ้โหโดนขึ้นนำอีกแล้วแมนซิตี้ครับในรอบสามเกมที่ผ่านมา มาที่เซอร์ลิงเควินเดบอย เซซ่าเปาโลวนมาเซซ่าแทงขึ้นมาสวยมากๆจังหวะนี้ยิงไม่เข้าเหลือเชื่อครับโอ้โห อูแทงอย่างสวยให้เบร์นาโดซิลมาเลือกยิงเสาแรกแต่โดนปัดครับ แล้วพลิกออกมาด้านซ้ายเซซ่าทำได้ดีมากเซซ่าเซซ่าล็อกโอ้โหจะหนึ่งหนึ่งไปให้ได้ไม่ได้ครับลูกนี้ครับเสียบอลแล้วจะโดนสวนกลับครับโอ้โห ต้องขอโทษเพื่อนเล็กๆครับหาแลนด์ขึ้นมาใหม่ ออกมาด้านขวาสุดแล้วเปิดเข้าด้านในอีบานเยสฮาแลนด์มาต่อเท้าซ้ายจะได้ซัดหรือเปล่าเข้าเท้าขวาแล้วยิงโอ้ยสองศูนย์โอ้แมนซิตี้ โอ้ไม่เอาอะไรเลยครับกองหลังครับ อูหนึ่งหนึ่งเอาเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ไม่ได้ครับ ดูครับ ประกบห่างมากทางด้านของลาปอกหรือเปล่าครับ ใช่ฮะโอ้โหแล้วดูครับ โดนหักหลอก เรียบร้อยเลยครับลูกนี้ สองศูนย์ ครับและจะตีตื้นยังไงครับนี่ดอดบุญนะเนี่ย แล้วยกยกมาจังหวะนี้แล้วพักอกได้เซซ่าเซซ่าส่งต่อให้ลาฮิมเซอร์ลิงตอกส้นไป และจังหวะนี้ขอออกซ้ายมาเซซ่าเปาโลออกมาอยู่ด้านซ้ายเซซ่าเปิดหยอดเข้าไปตรงกลางแม่นๆแล้วมองฟลาตอเรสเรียบร้อยครับเป็น สองหนึ่ง ไล่ขึ้นมาแล้วครับโอ้โห มาสักทีครับโอ้โหต้องเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับวันนี้ ลงมาล้วงครับออกไปด้านข้างครับแทง killer pass ครับแล้ววันนี้ได้ cross สวยมากๆให้เฟอร์รานตอเรส เปิดอย่างแม่นนะลูกนี้ดูครับเฟอร์รานตอเรสนี่คือตัวเล็กกว่าด้วยครับแต่โหม่งดีมากครับเอาละครับผมครึ่งหลังจะเริ่มนะครับแมนซิตี้เปลี่ยนตัวเร็วครับโอ้โห เป็นเควินเดอบรอยออกครับเป็นกุนโดกันครับโอ้โหถือว่า เป๊ป กัวดิโอล่าครับเสี่ยงจะจัดเอาตัวปั้นเกมอย่างเควินเดบอยออกแล้วส่งกูโดกันลงมาครับแทงขึ้นไปสวยมากแล้วพลิกมาเซซ่าส่งต่อให้กูโดกัน แล้วขอบอลแทงขึ้นมาแล้วเซซ่าเข้าขวาเซซ่าปั่นจังหวะนี้โอ้โห โดนปาดครับ เปิดเตะมุมครับจังหวะนี้เปิดดีหรือเปล่าเปิดโฉบเข้ามาเสาแรกแล้ว ไม่ได้ครับ กูโดกันส่งต่อเซซ่าชิปเข้ามามงไม่ถึงและบอลจังหวะสองเป็นฮาแลนด์เก็บได้ครับตัวอย่างใหญ่ กลับไปต่อให้เบนาโดมาที่กูโดกันตอกส้นคันเซโลยังไงส่งมาที่กูโดกันและเรียบร้อยครับโอ้โหสองสองมาแล้วก็แมนซิตี้ อูถือว่ามาได้ดีจริงครับครึ่งหลังงานส่งกูโดกันลงมาแล้วได้ผลครับยิงยัดอย่างดุ อุแล้วส่วนร่วมของเรากับประตูนี้ก็ถือว่าเป็นการลากเลยขึ้นมาครับ เอาเลยครับผมสองสองเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเหมือนจะคืนชีพนะฮะ อูถือว่าเปลี่ยนเควินเดอบรอยออกเป็นกูโดกันได้เรื่องจริงๆครับโอ้โหเป๊ปนี่ตาแหลมจริงครับ แล้วออกมาด้านขวาสุดเซซ่าเปิดเข้ามาแล้วกุนโดกันโนเป็นบานาโดซิลบาขออภัยโอ้โห ได้ปั่นอีกแล้วครับลูกนี้ถือว่าจอจอเหมือนกันนะ เอาแล้วเกมเริ่มเปิดและโคตรจะเหนื่อยครับจังหวะนี้ยกเข้ามาตรงกลางมงโฟฟาน่าแล้วโอ้โห เต็มหัวกระบาลครับลูกนี้ ของจริงจริงๆครับโฟฟาน่าครับโอ้โหมงแบบเต็มๆแล้วสูงใหญ่ครับโถมเข้ามาแล้วแมนซิตี้โดนขึ้นนำอีกหนึ่งครั้ง อุตส่าห์มาได้ดีมากกับครึ่งหลังแต่ เหมือนจะตกม้าตายหรือเปล่าครับ ดูครับเทคขึ้นแล้วโอ้โหจังหวะตรงนั้นเนี่ยเบอร์ยี่สิบเอ็ด คือใครครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดจะเป็นเฟอร์รันโตเรสคือไปยืนขวางรูเบนดีอาร์ตที่กำลังจะขึ้นครับโอ้โหเหลือเชื่อ ทดเวลาสองทีครบแล้วครับโอ้โหแล้วเป็นแมนซิตี้ครับตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบเหลือเชื่อครับ ต้องยอมรับจริงๆครับว่าเสือเหลืองเขามาดีแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นเพราะเรายิงได้ทั้งสองลูกครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมรับของเราในช่วงสตาร์ทขึ้นประมาณยี่สิบนาทีแรกมีปัญหาครับ และก็ทำให้ทีมเสียไปสองประตูแบบเร็วมากๆโดยที่เราทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วสุดท้ายก็มาโดนโฟฟาน่าโขกประตูชัยและแซงนำขึ้นไปได้ครับโอ้โหยังเดือดครับเกมนี้ตกรอบแชมเปี้ยนลีกครับค่อยว่ากันใหม่ในปีหน้านู่นเลยฮะ อะไรครับผมทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะแผนมาโฟกัสแล้วนะครับเพราะว่า เรา ได้แชมป์คาราบาวคัพไปแล้วถือว่าเป็นถ้วยเล็กอันนั้นไม่นับแล้วกันแต่ถ้าดูฟอร์มตอนนี้เนี่ยเราฟอร์มไม่ดีนะตอนนี้จริงๆแมนซิตี้มีปัญหานะเป๊ปต้องรีบแก้เพราะว่าสามนัดที่ผ่านมาเราแพ้หมดเลยแพ้แมนยู สองหนึ่ง แพ้ฟูแล่ม สองหนึ่ง และแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สามสอง มีเวลาพักอาทิตย์กว่าๆต้องรีบแก้นะเป๊ป เราในฐานะกองหน้าก็พยายามจะยิงประตูให้ได้แล้วเราก็มีส่วนร่วมได้ดีนะแต่ว่าเกมรับก็ต้องยอมรับว่ามีปัญหาครับเป๊ปอาจจะต้องเสริมกองหลังเข้ามาครับในนัดต่อไปเจออาร์เซนอลถือว่าเป็นงานหนักและต้องปิดท้ายกับแมนยูในเดือนนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นงานหนักนะฮะแต่ว่าสี่แต้มนี้เนี่ยเราแข่งน้อยกว่านะถ้าแข่งเท่ากันก็จะตามไปแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับต้องชนะให้ได้ที่เหลืออย่าพยายามสะดุดแล้วกันนะฮะ เอาละครับผม part นี้สำหรับเซซ่าเปาโลฟอร์มของทีมไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่แต่ว่าเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะต้องรอให้พ่อใหญ่ของเราคือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยแก้ไขสถานการณ์ของทีมให้ได้และดูแท็กติกของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนสำหรับเราก็พยายามเล่น false nine ให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้และเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับรับชมมีความสุขนะครับสนุกการเล่นเกมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย